ประเทศไทยมีผู้พิการกว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านคน ซึ่งอยู่ในวัยแรงงานกว่า เจ็ดแสนหกหมื่น คน และผู้พิการร้อยละ สี่สิบหก ไม่มีงานทำ
ผมเคยตกงานมาแล้วครับเกือบสามปี
เคยไปทำงานที่กรุงเทพ ขึ้นรถเมล์ก็ลำบาก เข้าห้องน้ำก็ยาก สุดท้ายก็อยู่ได้ไม่นาน
คนส่วนใหญ่แล้วมักจะมองข้ามของความสามารถของคนพิการค่ะ มักจะพูดเสมอว่าคนพิการอ่ะไม่สามารถมาทำงานได้หรอก แต่จริงๆแล้วอ่ะศักยภาพของคนพิการอ่ะก็เท่าเทียมกับคนปกตินะคะ
เมื่อการเดินทางไปทำงานในระยะไกลเป็นอุปสรรคสำหรับผู้พิการ หลายบริษัทจึงปรับเปลี่ยนรูปแบบการจ้างงานผู้พิการ จากการจ้างให้มาทำงานที่บริษัท เป็นการจ้างให้ทำงานในชุมชนของตนเอง ลดความลำบากในการเดินทาง ให้ทำงานได้สะดวก และเต็มศักยภาพยิ่งขึ้น
ที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของการจ้างงานคนพิการนะครับตามกรอบของข้อกฎหมายเนี่ยเป็นไปได้ยาก เนื่องจากว่าสภาพแวดล้อมในการทำงานในองค์กรเองเนี่ยนะครับเรื่องของสถานที่ทำงานเรื่องของตัวตำแหน่งงานต่างๆเนี่ยมันมีความยากในการจ้างทำให้บริษัทปรับมุมมองในการจ้างงานใหม่ จากเดิมที่เราเน้นเรื่องของการจ้างงานต้องมาทำงานที่ออฟฟิศกลายเป็นการจ้างงานในพื้นที่
เชื่อไหมว่าผมเป็นหมอ แต่ว่าหมอชาวบ้านเป็นคนเรียกนะครับ จริงๆผมมาเป็นเจ้าหน้าที่วัดความดัน ที่มาทำงานที่นี่บริษัทเขาจ้างมา
เลิกเล่าเลยนะคะพี่ได้มาขายนะคะ เรามาแจกฟรีค่ะสติกเกอร์วันนี้ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ไม่ไม่คาดคิดมาก่อนเลยค่ะว่าการรณรงค์เนี่ยจะมาเป็นอาชีพได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปทำงานในบริษัททำงานอยู่ที่ชุมชนของตัวเอง และเขาก็จะมีเงินเดือนให้กับเราค่ะ
ผมมาเป็นครูช่วยสอนคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เป็นช่างประจำโรงเรียนด้วย อะไรเสียผมก็ซ่อมหมดแล้วครับ เราภูมิใจที่เขาเรียกว่าเราว่าครูอีกไง ไม่รู้มันตื้นตันใจมันพูดอะไรไม่ค่อยออก
ประโยชน์กับผู้พิการก็คือเขาสามารถที่จะทำงานใกล้บ้านมากขึ้นนะครับสามารถจะทำงานในสิ่งที่ตัวเอง รู้สึกว่ามีประโยชน์จริงๆ ผมเชื่อว่ามีสถานประกอบการหลายแห่งอยู่แล้วแหละที่อยากจะทำเรื่องนี้ให้ประสบความสำเร็จ
วันนี้หลักการการทำงานของกระทรวงแรงงาน การที่ทำให้ผู้พิการสามารถทำงาน เขาก็จะมีเงิน เขาก็จะมีค่าตอบแทน เขาจะมีสวัสดิการต่างๆดีขึ้น ก็จะทำให้ผู้พิการกลายเป็นผู้ที่สร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับตนเอง กับครอบครัว กับชุมชน และกับสังคมโดยส่วนรวม
อยากจะบอกความรู้สึกในใจลึกๆอะค่ะ เกี่ยวกับโครงการจ้างงานคนพิการเพื่อทำงานในชุมชนนะคะ จากผู้พิการที่ไม่มีรายได้ที่ไม่สามารถที่จะไปรับจ้างที่ไหนได้เลย สังคมไม่ได้มองข้ามผู้พิการอย่างพวกเราไปเลย สังคมยังเปิดโอกาสให้พวกเรามีอาชีพ มีรายได้เลี้ยงตัวเองและครอบครัวด้วยค่ะ โดยที่ไม่ต้องออกจาก จากบ้านตัวเองไปทำงานในเมือง
การส่งเสริมให้คนพิการมีงานทำเป็นอีกหนึ่งกลไกให้ผู้พิการได้แสดงศักยภาพของตนเอง สร้างประโยชน์ต่อสังคม ไม่เป็นภาระของผู้อื่น ทำให้การอยู่ร่วมกันในสังคมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้น